ทุกวันนี้ผมเชื่อว่าตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ล่าสุดมาเนี่ยคนที่ใช้ถนนพระราม 2เป็นประจำเนี่ยไม่สบายใจ เวลาขับรถไปใกล้ๆกับไอ้จุดที่มันมีการก่อสร้างอ่ะไม่รู้ว่าวันดีคืนดีจะมีแท่งปูนเศษวัสดุอะไรต่างๆร่วงลงมามาถูกรถเราหรือเปล่า หรือทำให้เราได้รับบาดเจ็บจนถึงขั้นเสียชีวิตไหมนะครับผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทยพูดถึงกรณีเนี่ยครับโดยตอนนี้นะครับสั่งการให้ตัวแทนบริษัทรับเหมาโครงการนี้หยุดปฏิบัติงานเป็นเวลาอย่างน้อยๆ7วัน เพื่อตรวจสอบรายละเอียดของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด ซึ่งทางการทางพิเศษแห่งประเทศไทยเขาประสานให้ทางวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย เข้าไปตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมแล้ว แล้วก็ในส่วนของการดูแลผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บ ทางกทพ.ก็จะดูแลอย่างเต็มที่ แล้วก็จะมีการยกเครื่องในระบบความปลอดภัย เพื่อให้มีความปลอดภัยในทุกๆอย่างนะครับ แล้วก็กำหนดบทลงโทษที่สูงขึ้น อย่างเช่นกรณีถ้ามีอุบัติเหตุ ผู้รับเหมาอาจจะต้องรับผิดชอบ เป็นเงินปรับ 1 ล้านบาท เพื่อให้เกิดความรัดกุมรอบคอบมากที่สุดนะครับ